ใช้เงินเท่าไหร่ใช้คนประมาณจะกี่คน เครื่องจักรนับไปเลยห้าสิบคัน คนงานนับไปเลยร้อยเจ็ดสิบกว่าคน เออ มันจะเกิดมีความเย็น พอมันเย็นเย็นเย็นขึ้นมา ในขณะที่มันมีความเย็นแล้วมันไม่มีมายา นั่งอย่างนี้นั่งอย่างนี้นั่งอย่างนี้อย่างนี้มันไม่มีมายานะ แต่ถ้ามีคนมาบอกว่าหลวงพ่อ หลวงพ่อตอนหลวงพ่อทำไมไม่ต้อนรับผมดีๆหน่อยอย่างนั้นอย่างเนี้ย หลวงพ่อบอกตรงๆนะ บางครั้งเราเคยอยู่แต่กับครูบาอาจารย์พระโพธิสัตว์ เคยอยู่แต่กับพระศรีเมตไตร
เดี๋ยวลุงแป๊บลุงแป๊บหนึ่งลุงไปเอากาแฟก่อน
เราไม่เคยอยู่กับสิ่งเหล่านี้
จบเขาก่อน
มันก็เลยมองไม่ค่อยออก
ไม่ก่อนเนาะ
ขอบคุณครับ
แล้วที่สำคัญที่สุด
ผ่านได้ไหม
ได้ครับ
ตัวเราเอง มันมีความทุกข์ของมันอยู่แล้วแหละอย่างนี้แหละ แล้วก็เอาญาติโยมนั่งไปเด้อ หลวงพ่อไม่ได้มีอะไรมากหรอกเด้อไม่ได้มีอะไรคอยคอยดูแลมากหรอกโยมนั่งไป ทีนี้พอแต่แผ่นดินมันมีความเย็นของมันอยู่แล้วเนี่ยโยมเขาจะนิ่งของเขาสบายอกสบายใจ แต่ถ้าสมมติว่า มันไม่นิ่งมันร้อนล่ะ คนมันมีบางคนถ้าว่ามันไม่นิ่งมันร้อนล่ะ เขาก็จะให้เหตุผลอยู่อย่างหนึ่งว่าหนึ่ง เขาเรียกว่ามารมันเข้าแทรก มารคืออะไร มารก็คือ เรายังสางหนี้กรรมในใจไม่จบ
อยู่ไม่นิ่ง
พอยังสางหนี้กรรมในหนี้ใจของเรามันไม่จบแล้วจะไปไหน เราก็ใจใจของเรามันจะเกิดความไป อย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมา พอไปอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาปั๊บ ทีนี้มันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งว่าที่บางที่ภูมิธรรมเขาสูง ไปเล่นสีสัวไม่ได้เดี๋ยวนรกกินหัว นรกกินหัว นรกคืออะไร คือสิทธิปฏิบัติต่อบุคคลนั้นไม่ดี อันนี้มีความเย็น พอมันมีความเย็นเนี่ยก็นั่งอยู่อย่างนี้แหละนั่งอยู่อย่างนี้ไปแหละ นั่งไปนั่งมาจิตมันจะสะอาดมันจะบริสุทธิ์เองมันมันไม่มีมายา อ้าวแล้วต่อจากนั้นก็ความสงบ ความสงบเนี่ยมันจะลืมแล้วล่ะ เอ ถ้าเคยวุ่นวายอยู่กับอารมณ์นั่นอารมณ์นี่ ไปไปมามาเนี่ยคิดไปพักเดียวปั๊บมันจะดับวุบลงทันทีเลยมันจะลืมนะ อันนั้นเขาเรียกว่าพอมันลืมลืมลืมไปมันน่ะเขาเรียกว่าความสงบ พอมันมีความสงบเสร็จปั๊บอีกคราวนี้เนี่ย มันจะไป reset เรื่องราวต่างๆไม่ให้มีอะไรเลยมันจะลืมแหละอีกเขานี่ลืมจริง มันจะไม่หมกมุ่นกับการมีภาระ ก็พูดง่ายๆคือมันหลงอ่ะ หลงแผ่นดินนี้ จนทำให้ ใจเนี่ยมันเกิดความ เขาเรียกว่ามันสุขอ่ะ ถามว่าร้อนขนาดนี้เนี่ยยกหินทั้งวันเนี่ยร้อนขนาดนี้ถามว่าทำไมเขาทนได้อ่ะ เขาทนได้เพราะว่า เขาไม่ได้มีกายเหมือนพวก เราทั้งหลาย เอ้า ถ้าหลวงพ่อพูดว่ามันไม่มีกายแล้วมันเอามันเอากายไหนไปยกหินจริงอยู่มันมีกายแต่กายมันไม่เหมือนกับพวกเรา กายมันจะลึกกายมันจะไม่มีเหมือนอย่างเรามันจะมีมันมีกายแต่มันเหมือนไม่มีกาย มันจะทน ทนต่อแดดทนต่อความร้อนทนต่อความฝุ่นอะไรต่างๆมันจะทนของมันหมด ถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนกับว่าเขาลืม อันนี้คือลักษณะของคำว่าองค์ประกอบ ในข้อที่สอง ทีนี้พอเป็นในลักษณะอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยอย่างหลวงพ่อนี้ เป็นหัวหน้าเนี่ยก็เดินไปเดินมาบางทีก็ห่มห่มอันนี้พื้นเดียวก็พอแล้วก็เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปขึ้นมาเลย เอ๊ะทำไมพระแดงนี่ไม่เห็นแต่งตัวดีวะอย่างนั้นอย่างเนี้ย เอ๊ะมันจะเป็นพระเป็นเจ้าได้นี่นี่เนี่ยโอ้ย ทีนี้พระนี่มันจะแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะ คือหมายความว่า
กินไหม
อย่างสไตล์หลวงพ่อนะ
มานั่นในถุง
ก็คือ อย่าไปมีอะไรมาก
ต้อง ได้
ฉันเพียงแค่พอประมาณพอแต่อย่าไปหอไปคนนะ มีปัจจัยเงินทองที่ได้มาต่างๆก็ถวายเป็นของสงฆ์ให้หมด แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเงินเขามันมีค่า เขาเล่นมาเพื่อประโยชน์ในพุทธศาสนา ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเกรงกลัวคำว่าบาป อย่าไป คืออย่า คืออย่าเห็นประโยชน์ในสิ่งเหล่านี้ ให้นำเงินปัจจัยเงินทองของเขาไปวางเอาไว้ ในที่เขาควรบูชา
บัง
เอาญาติโยมทั้งหลายปู่ย่าตายาย ปัจจัยเงินทองที่ได้มาอยู่นี้จะนำไปซื้อน้ำมันนะ
บาทเทศบาลของลูก
จะนำไปซ่อมรถเครนเด้อจะนำไป
วันนี้แหละ
ซื้ออะไรรถเกรดเด้ออย่างนั้นอย่างนี้เด้อจะได้ทำงานอันนี้ต่อ
ไม่มีสูญหายแม้แต่บาทเดียวสตางค์เดียว ก็เปลี่ยนมาทำบุญให้ลูกหลานทั้งหมด
มันก็จะนำไปอย่างนั้น อันนี้คือข้อที่หนึ่ง แล้วก็มาข้อที่สอง พอมาข้อที่สองขึ้นมาก็คือหมายความว่า ในข้อที่สองมันก็อานิสอาศัย อา อาศัยอานิสงส์ของข้อที่หนึ่ง
เปลี่ยนไหม
มันก็อาศัยอานิสงส์ของข้อที่หนึ่งนี่แหละ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
โอ้ไม่ได้แต่ดับใช่ไหม
แบตแบตอ่อนครับหลวงพ่อ
แบตมันออก ทีนี้ในข้อที่สองก็ต้องอาศัยข้อที่หนึ่ง บางทีเราก็บางคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะเราก็สบายของเราอยู่แล้ว ทำไมจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างมาบังคับให้เราทุกข์อีกวะ
มีสองเครื่อง
เราทุกข์กับการเราทุกข์กับการก่อสร้างใหญ่ๆเนี่ย
มีสองเครื่อง
เชื่อไหมว่า ไม่ว่าเทพไม่ว่าพรหมไม่ว่าเทวดาเนี่ยนะมันใหญ่ขนาดไหนก็ช่างอ่ะ
สองเครื่อง
ไม่เคยทำให้เราทุกข์
คนนี้เป็นทหารนะ
ไม่ว่าจะนั่งตรงไหนก็แล้วแต่ไม่เคยทำให้เราทุกข์
Air Traffic Control เป็นทหารเรืออยู่หอบังคับการบินอู่ตะเภา
แล้วทำไมพวกเนี้ย
สิบกว่าปีควบคุมอากาศยาน
ต้องมาทำให้เราทุกข์ด้วยอ่ะ
อ๋อ
เอ๊ะ
เครื่องบินไวๆพวก เอฟ ห้า เอฟ สิบหก นี่ดู
ทำไม
ควบคุมมาแล้ว
อ๋อ
รู้จักสนามบินอู่ตะเภาไหมครับ
ถึงไปเอาความคิดของตนเองอ่ะมาวางให้หลวงพ่อทุกข์ด้วย
สนามบินทหารเรือ นี่
ที่
ขนาดพระอินทร์
ผมอยู่สิบ
เราไปเที่ยวกันไง
พระพรหมยังไม่เคยทำหลวงพ่อทุกข์เลย
สิบห้าปี เครื่องบินใหญ่ๆผมนี่มีสองหมื่น
หลวงพ่อก็คิดไปเลย
เดี๋ยวนี้เขา
มันก็เลยนี่ไป
มี
ในที่สุด
พาณิชย์ลงแล้วนะ
มันก็เลยไปตั้งความปรารถนาตั้งความอธิปรารถนาว่า
พาณิชย์ลงเหมือนเดิม การบินไทยบางกอกแอร์เวย์ สายแอร์เอเชีย
แผ่นดินมีความสุขอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้ไม่เป็นนะครับ
มันเป็นทหารแต่ว่าพลเรือนก็ลงได้เครื่องบินพาณิชย์
ถ้าใครมีบุญ
ไม่หมายถึงที่
ก็ลงได้
บารมีมีบุญ
ไม่ได้ไปแล้ว
โอนย้ายหมดแล้ว
สัมพันธ์กันก็ขอให้นั่งและลืม
ลงมานี่
ไปดูแลหลวง
และก็พบแต่ความสุขบนแผ่นดินนี้เถิด
อ๋อค่ายไหนครับ
อ๋อโอนมาอยู่เทศโอนมาอยู่เทศบาล
แต่ถ้าเห็นแผ่นดินนี้แล้วมันวุ่นวายแล้วมันวุ่นวายมันยุ่งยากจริงๆอ่ะ
โอนมาอยู่ท้องถิ่น
อ๋อ
อย่านะอย่านะ
จากทหารเนี่ยนะ อ๋อ
ถ้าไม่ใช่พระศรีอริยเมตไตรแล้วทางนี้เนี่ยไม่ก้มหัวให้หัวมันหรอก
อ๋อ
ทำไมเพราะว่าทานบารมีเราสร้างมาจนหมดเนื้อหมดตัวแล้วมันไม่มีอะไรแล้ว
ชื่อช่อง ชื่อช่อง
ถ้าไม่ใช่ครูบาอาจารย์
แล้ว
ชื่อช่องอะไร
แล้วแหละมันจะคิดอย่างนั้น
วันจะ
ไปเอาหัวมาแล้วแหละคาถงคาถาอะไรไม่เอาหัวมาแล้วมันไม่มี มันก็จะคิดของมันอยู่อย่างนี้แหละ
ลงทะเบียน แต่ลงทะเบียนครับ
อ๋อแม่ไปแล้ว
อ๋อเขาลงทะเบียนแล้ว
มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้
โอเค
เนี่ย
ตัวเราเองนี้เนี่ย
แม่ไปแล้ว <chuckles>
คืออยู่แบบสบายไป และมาข้อที่สาม สัจจะเป็นใหญ่ คำว่าสัจจะนี่คืออะไรสัจจะนี้ก็คือ มหาทานมหาตบะมหาทานบารมี
ทหารนะเนี่ย
เช่นอย่างกรณีที่ว่า เราสไตล์อย่างนี้เอาเราบำเพ็ญมาอย่างนี้เอาเราก็อยู่อย่างนี้แหละเดินไปเดินมาอย่างเงี้ย
ยังคิดติดอ่ะ อยู่แค่นี้ ไม่อยู่หางคิ้ว
แล้วเรามีสไตล์อย่างนี้เราก็คุยของเราเนี่ยอย่าไปดัดจริตคุยอย่างอื่นนะ
อยู่หางคิ้วอ่าถูกละ ประมาณนี้
เอ
หางคิ้ว
ธรรมที่เรารู้มาเนี่ยรู้สึกว่าไม่เข้าตา
ตั้งฉากอยู่หางคิ้ว
ตั้งฉาก
ใครวะ
แล้วก็เปิดเผยนิดนึงสวย
เอไม่เข้าตาใครเนี่ยเราจะเปลี่ยนรูปแบบการพูดใหม่
ไปทางนี้แหละ มืออย่าแตะอย่างงุ้มให้มือ
อันนี้นี่ไม่ได้นะ
เยี่ยม
พอแต่เราเปลี่ยนปั๊บมันจะทำให้เราเนี่ยทิ้งครูบาอาจารย์ของเราทันทีเลยฟิวหายไปเลย
แล้วก็เวลาเอาลง เวลาลงต้อง
ตั้งนะโมเก้าจบ
มีฟันฟัน
แล้วก็ไล่พระเวทไม่ขลังหรอกไม่ขลัง ยกหินขึ้นมาหินจะหล่นทับหัวตายอีก มันไม่ขลัง มันไม่มีมนต์สะกดมันไม่มีมนต์ขลังพอที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยอยู่อยู่ได้ ไม่เอา ฉะนั้นอานิสงส์บางอย่าง
อันนี้หลัง
ข้อปฏิบัติบางอย่างมันจึงมันมันมีเอาไว้ใช้บางอย่าง
อืม
อันนี้พอแต่ลูกหลานเกิดมีความเย็นลมลมเย็นขึ้นมาแล้วโอ้อันนี้สบายแล้วล่ะ อันนี้ก็แสดงว่ามาถึงแผ่นดินมหาจักรพรรดิ
มีคลิปนึง
เอวันนี้เราพูดเราพูดข้อที่สองหรือพูดข้อที่หนึ่ง
ตอนนี้พูดข้อสองแล้วค่ะ
พูดข้อที่สองเลยใช่ไหม
เขาเขาเขาไปข้อสามนิดนึงแล้วค่ะ
อ้าว สองก็อ่าเป็นเหลืออีกหนึ่ง
เอาละข้อสามเนี่ยอะไรหัวข้อเขามีอะไร
สัจจะเป็นใหญ่ค่ะ
ฮะ
กดดิ
สัจจะเป็นใหญ่
เออพูดไปพูดมาก็ลืมอีกแล้ว